ผม Thasith Channel วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือสุดพิเศษ พิเศษซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่ท่าเรือ แต่มันอยู่ที่ในร้าน แล้วก็จะมีขนมถ้วยให้เรากินด้วยนะคะคู่ละสิบสองบาทเรา เราจะมาลองชิมกันนะว่าจะหวานจะเค็มขนาดไหน มามีครั้งหนึ่งครับที่ผมไปที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งนะแล้วผมก็สั่งขนมถ้วยไปกล่องหนึ่งบอกเลยว่า มันเหลวมากทุกคนแล้วมันก็โคตรเค็มมันไม่เหมือนแบบนี้เลยแบบมันเหลวแบบเหมือนเป็นน้ำโจ๊กยังไงก็ไม่รู้ทุกคน แล้วก็เค็มมากมัน ใส่เกลือไปแบบกระสอบกระสอบทุกคนแต่ว่าครั้งนี้จะอร่อยไหมต้องลุ้น ไม่อร่อยคือไม่กิน ไม่เหมือนเจ้านั้นเลย อร่อยมาก อันนี้ ความนุ่มมามา โอเคครับทุกคนคือว่าเราเนี่ยจะกินขนมถ้วยครั้งหนึ่งแล้วนะ ใครเห็นถ้วยนี้บ้าง คิดว่ามันใหญ่ไหมและคิดทุกคนคิดว่าผมจะกินโค้กในนี้หมดไหม เรามาอยู่แค่สามคนนะครับนะ จะกินหมดนี่ไหม ให้ทุกคนลองคิดดู อร่อยมาก หมดละหนึ่งถ้วย จริงๆตอนนี้เราก็ได้อาหารทั้งหมดมาแล้วนะทุกคนแต่ นี่คือน้ำที่ผมได้น้ำเปล่าซึ่งผมจะกินน้ำแบบซี่ยังไงนั่นก็อีกประเด็นหนึ่ง นะซึ่งอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้นั่นก็คือจานของผมอยู่ไหน น่าจะจานนี้เลยทุกคนที่ผมว่า เดี๋ยวมาเรากินกันว่าจะอร่อยขนาดไหน โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา ลองกินกันก่อนว่ามันจะอร่อยขนาดไหนจะอูมามิขนาดไหนกับทุกคนนะซึ่งมันเป็นแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบจีนๆไทยๆนะครับนะ จริงๆตอนเด็กๆผมก็คิดว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันแบบ มันแบบคิดว่าแบบเราจะพายเรือไปด้วยแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยบางคนก็แบบทำก๋วยเตี๋ยว แบบนี้ไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่แบบความจริงมันคือร้านแบบนี้ไม่ก็ร้านใกล้ๆกับท่าเรือนะทุกคนตอนเด็กผมก็นึกว่าแบบก๋วยมันต้องพายเรือไปด้วยแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาจะมาลองชิมกันว่า ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับนะ แล้วก็ตัก อร่อยมาก แล้วมันก็กระบากเลยทุกคนดูดิ ฮะ นี่ตอนเด็กผมเคยจับตะเกียบอย่างนี้ก็กินด้วย เอ้าผมก็งงว่าทำไมมันกินไม่ได้ ผิดวิธี โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองซดน้ำ กันนะครับ ร้อนยังไม่ได้กิน อร่อย อร่อยมาก คือแบบ อีกแล้ว ผมก็นึกว่าร้านนี้คือจะไม่อร่อย อะไร <laughs> คิดว่าร้านนี้จะไม่อร่อยแต่ว่าคือมัน อร่อยมากอูมามิมาก <laughs> ตะเกียบหล่น เราใส่พริกเพิ่มขึ้นนะครับนะคือแบบ เราใส่พริกเพิ่มขึ้นแล้วมันผมชิมไปรอบนึงคือแบบโคตรโคตรละอร่อยเราจะมา <laughs> เราจะมาชิมรอบนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไง ดูน้ำก่อน อร่อยมาก แถมตะเกียบหล่น จับซีดโดนแต่ โคตรฟิน เรามาดูต่อไปว่าเราจะใส่อะไร จ้ะ ผมได้กินเป็นชามที่สองแล้วนี่คือชามที่หนึ่ง สภาพที่เหลือพริกเต็มๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมากินกันคือแบบกินไม่หยุดเลย โคตรเผ็ด โอเคชามที่สองตะเกียบไม่ต้องใช้แล้วหล่นโต๊ะไปแล้วเมื่อกี้ ลูกชิ้น งับเข้าปาก ฮะ ทั้งหมดแล้ว ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกจานของเรา โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยนะคะผมกับความอิ่มอร่อยแซ่บจี๊ดวันนี้ของเราเด้อบ๊ายบายเจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวมารีวิวอาหารใหม่